สวัสดีครับ ผมชื่อนายประเสริฐอดทน เป็นนักเรียนโรงเรียนเบาหวานวิทยาตำบลสามเมืองรุ่นที่2มีโรคประจำตัวเบาหวาน ชนิดที่2เป็นมา7 ปีแล้วครับ แล้วก็เป็นหลอดเลือดสมองตีบมา1 ปี ก็น้ำหนักก่อนเข้าโรงเรียนเบาหวานก็133ส่วนสูง183รอบเอว150เข้าโรงเรียนเบาหวานเพราะว่าเจ้าของก็มีโรคประจำตัวมาแล้วก็เลยหมอแนะนำมาจากโรงพยาบาลว่า ให้ลดน้ำหนักให้ลด การกินเพราะว่าเจ้าของนี่มีความอ้วน มีไขมันเยอะก็ต้องเลยต้อง อยากให้ตัวเองปรับปรุงตัวเองว่าจะทำได้บ่ได้ครับ ครับผมหลังจากมาเขาความมีความรู้ มาได้เขาโรงเรียนเบาหวานผู้กะ ได้พัฒนาการกินแต่ก่อนผมเป็นคนกินหลายมาก กินนี่เขาเหนียวก็เป็นกล่อง หมอกเขาเช้าเวลาหนึ่งกับ2-3 ถ้วยนะ2-3 จานนะครับ แล้วก็เริ่มแบบว่าปรับปรุง คู่เขามาบอกให้การนับขาบ13ก็ลองมาลองดูลองผิดลองถูกกิน หลายกันเลยบางที่กินได้ นอนบ่หลับ กินว่าต้องมาปรับปรุงใหม่แล้วก็การกินนี่แหละ ยอมรับว่า กาแฟผมกินวันละ7 ป๋อง5 กระป๋อง กินหลายมากของหวานวันละ 4-5 ถุง ของหวานนี่กินหลายนักขนมกินตลอดเวลาเดี๋ยวนี้ผมกลับมาปรับการปรุงการกิน กินน้ำเป็นหลักกินอาหารพวกโปรตีนเขาทรพีหนึ่งแล้วก็ไก่ไข่ ผักหลายครับเพราะว่าได้ความรู้จากโรงเรียนเบาหวานมาแล้วก็เดินวิ่ง ออกกำลังกาย มาเป็นหลักคือนับขาบแล้วก็เดินวิ่งครับ ตอนแรกก็โอ้ออกกำลังกายมีเรื่องท้อมากคือท้อการออกกำลังกายเดิน 3-4 เดือน บ่ลง ก็เหนื่อยท้อแต่ว่า ความพยายามที่ไหนก็ต้องเอาให้ได้ ก็เลยต้อง เดินออกกำลังกายอย่างเดียว ก็มาการควบคุมอาหารนำแต่ก่อนเป็นคนกิน ลองบ่กินอะไรเลย วิ่งวันหนึ่งตี 3ได้ลุกขึ้นไปเซเว่นไปกินอาหารมื้อ300ผมก็เลยได้หัวเราะเจ้าของอีดอกได้มาปรับปรุงเจ้าของใหม่ ย่นเวลาการกินมาทำตัวร่างกายเจ้าของใหม่ว่าให้กินไปเลย ให้กิน3 เวลา3 เวลาแต่ว่าย่นเวลาให้เป็นมาลอง IF ดูว่าแต่มันก็หิวหน่อยๆแต่ว่าเองก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมันเคยตัว พอทีนี้ปรับร่างกายได้ก็บ่มาบ่น่าเชื่อว่าพุงเจ้าของหลบทีละนิดทีละนิดเหมือนกระเพาะแต่ก่อนเคยคิดอยากว่าอยากไปตัดกระเพาะกับ อยากไปตัดกระเพาะออกเด้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวนี้บ่ต้องตัดครับใครสิคิดอยากไปตัดนี่บ่ต้องตัดดอก คือผมนี่ผมทำได้แล้วคือย่นเวลาการกินแล้วก็กินให้อยู่ในตัวเองร่างกายตัวเองรู้อาหารมีโปรตีน เน้นอาหารมีโปรตีนเป็นหลักคือผัก ผลไม้พวกไข่พวกไก่ครับกินของมันนี่ผมตัดทิ้งเลยของมันนี่ผมไม่กินแล้ว คือของมันผมไม่เคยกินแล้วอย่างก๋วยเตี๋ยวแต่ก่อนผมกินวันละ3ถ้วย4ถ้วยเดี๋ยวนี้ผมกิน อาทิตย์หนึ่งกินทีหนึ่งก๋วยเตี๋ยวนี่คือว่ามันเป็นอาหารที่บ่ดีแล้วเดี๋ยวนี้ผมกินอาทิตย์หนึ่งทีหนึ่ง ครับหลังจาก ได้เขาได้ทำตัวเองแล้ว ก็รู้สึกว่าเบา ของน้ำไม่นั่งยังยอก็บ่ได้กัน เสื้อผ้า กลับเอาเสื้อผ้าลูกมาใส่ แล้วก็ ดีขึ้นหลายครับแบบคนทวงว่าทำไมคือจ่อยแท้มึงเป็นเบาหวานบ่ก็บ่ได้ซีเรียสครับว่าตัวนี้เจ้าของเป็นเบาหวานอย่างเดียวแต่ว่าเจ้าของทำได้ คิดอย่างเดียวคือเจ้าของทำได้ตอนนี้คือ รู้สึกดี สุขภาพกับร่างกายของก็ดีครับกระฉับกระเฉงที่ทำให้ใครเรียกไอ้ก็ หันใจโล่งแบบทุกอย่างครับแบบดีมากครับหลังจากเขาเรียนเบาหวานก็โอเคผมก็ว่าดีครับ พอเขาโรงเรียนเบาหวานได้1 ปี ผมก็มา ชั่งน้ำหนักดูแล้วดีใจครับว่าเจ้าของเหลือ96 กิโล แต่ก่อน133 กิโล ยังรอบเอวก็ เหลือ98แต่ก่อน150 เซนครับภูมิใจว่าเจ้าของทำสำเร็จแล้วครับ การแต่ก่อนมีแต่คนทวง โอ้อ้วน เดี๋ยวนี้มีแต่คนทวงว่าหุ่นดี คือดีใจว่าเลยเจ้าของก็ดีใจว่าเจ้าของทำสำเร็จ ดีใจมากครับแต่ก่อน บ่เคยคิดว่าเจ้าของจะทำสำเร็จได้ขนาดนี้ ก็ ขอบคุณหลายๆโรงเรียนเบาหวานครับ ครับอยากฝากถึงคนที่มาเข้าโรงเรียนเบาหวาน ให้ ตั้งใจ ยังไงแบบ คืออย่างผมนี่ผมที่ผมผ่านมาผมที่แรกผมก็บ่อยากบ่ได้เลยบ่ได้ บ่มีความตั้งใจอะไรเลยพ่อที่ผมได้มาเขาความรู้มีความรู้โรงเรียนเบาหวานให้ หลายมากครับให้อยากให้ทุกคนมาเขาโรงเรียนเบาหวานดูว่า มันจะมีกิจกรรมดีๆแล้วก็ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงได้คือย้อนโรงเรียนเบาหวานครับ ครับอยากให้พี่น้องทุกคน มาเขาโรงเรียนเบาหวาน ทุกแห่งครับ เพิ่นมีกิจกรรมดีๆครับนับคาเป็นเน้นอาหาร มันออกกำลังกายเบาหวานหายได้โดยไม่ต้องใช้ยาครับ